สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตีตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด ผู้เอกนำรายการศึกมวยวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตน่าสนใจครับ เป็นการชกกันระหว่างไก่ป่าพอวิเศษยิมครับ หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับสูงสูงยาวๆครับ เขาก็คือปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับชนะน็อกยกห้ายอดอีสานรถสวยจ่าเจต แล้วมาชนะแสนซนเอราวัณ ล่าสุดก็ชนะปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับ ขณะที่คู่ชกของเขาลงมวยฝั่งทางด้านมุมน้ำเงินครับ ปาฏิหาริย์พอหลักบุญ ฟอร์มหลังชนะเอกมงคลนออนุวัฒน์ยิมแล้วก็มาสะดุดแพ้ไก่ป่า พอวิเศษยิมคู่ชกของเขาวันนี้สองครั้งซ้อนครับ มาดูว่าวันนี้ครับจะตีไข่แตกหรือเป็นทางด้านไก่ป่าครับที่ทำแฮตทริกให้กับตัวเองครับ บนเวทียกที่สองครับความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่ไก่ป่าครับห้าสี่ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์เกลือกไกลเกาเกี้ยงบนเวทียกที่สองครับ ดูว่าเกมจะจบแบบไหนครับสองครั้งที่ผ่านมาไก่ป่าชนะรวดครับ วันนี้ครับ จะตีไข่แตกได้หรือไม่ครับปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือเปล่าครับรอติดตามครับ โอ้ โอ้ต่อยหมัดขวาน่ากลัวทีเดียวครับไก่ป่า ดูครับรูปร่างสูงสูงยาวๆครับน้องชายของปังตอแหละครับ หรือว่าโชคพันล้านพอหลักบุญครับ นี่คือน้องชายของเขาครับดูครับจับใน ตีได้ไหมครับเด้งเข่าขวาคนละทีครับ พยายามจะขวางหน้าครับแล้วดันระวังแข้งขวาครับไก่ป่า ปาฏิหาริย์ไม่สนใจครับอาศัยความใหญ่ความยาวเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับหมัดหน้ากระแทกแล้วก็สับขาล่างครับ ไก่ป่า วันนี้มาอยู่ที่รังสิตครับไม่ได้อยู่ในป่าจะเป็นอย่างไรครับ ดันโอ้ยฮุกซ้ายนี่ครับ นี่ครับโอ้โหฮุกซ้ายแต่ว่าปาฏิหาริย์บอกว่ามาครับยังทนได้ครับมาอีก พอถีบซ้ายเบรกไว้ครับไก่ป่า โยกเข้าไป ปาฏิหาริย์พยายามจะเดินเบียดเดินชนครับซ้ายหน้า ก็โดนแข้งขวาคืนมาเหมือนกันครับ หมดยกที่สองครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ
สามเบรกครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายมวยอยู่ บนเวทียกที่สามครับ ปล่อยตัวยกที่สามความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบห้าสี่ครับ ดูครับขยับดะแทงซ้ายครับโอ้ยโดนหมัดขวานี่น้ำกระจายน้ำบาแล้วครับปาฏิหาริย์ยังยืนอยู่ได้ครับ เป้าหมายของเขาคือจับในตีครับดูว่าจะตีอยู่หรือไม่ครับ ดูครับเด้งเข่าขวาเสียบซ้ายแล้วตั้งกำแพงไว้ครับไก่ป่า นี่ครับหมัดขวาพยายามจะอัดเข้าไปครับ โอ้ยโอ้ย แลกกันเจ็บๆแรงๆทั้งสิ้นครับโอ้โห ซ้ายฟันศอกขวา เอาละครับเอาละครับเริ่มได้เสียแล้วครับ โอ้โหฮุกซ้ายตบซ้ายครับแข้งขวามาครับไก่ป่า ใครพลาดนี่มีสิทธิ์หลับหล่นด้วยกันทั้งสิ้นครับ ศอกซ้ายฟันเข้าไปแทงขวาครับโอ้โห ดูครับ ถ้าใครยุบใครย่นซ้อมมาไม่ดีหรือว่าเตรียมตัวมาไม่ฟิตนี่มีสิทธิ์หลับหล่นแล้วก็แรงคุมไม่อยู่นี่แพ้ได้ทันทีครับดูครับโอ้ยฟันศอกกันเสียบซ้าย โอ้ โอ้ยโดน โอ้ยโอ้โห บรรยายไม่ทันแล้วครับผู้เอกนำรายการครับ ไก่ป่านี้นี่มาดุเหลือเกินครับดูครับ ดันดันดันแล้วล้วงซ้ายลำตัวฟันศอกขวาครับโอ้โห ฟันกันยับครับแต่ว่ายังไม่มีใครแตกครับเหลือเชื่อครับ ดูครับ จิ้มหมัดขวาข้อมไปครับจังหวะนี้ ไล่แขนกดแขนมาไก่ป่ายัดเข่าขวาเติมเข้าไป โอ้โหสุดจะบรรยายครับ นี่ต่อยหมัดหนึ่งสอง โอ้แทงขวาล้วงซ้ายลำตัวแทงซ้ายฟันศอกขวาโอ้โห เหลือเชื่อครับฟันกันเป็นร้อยทีแต่ว่ายังไม่มีใคร มีตำหนิหรือว่ามีแผลแตกครับดูครับ โอ้โห หมดยกที่สามครับโอ้โหสุดมัน ตามมาต่อเกมพอดียกที่สี่ครับปล่อยตัวยกที่สี่ความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมแดงครับให้ไปห้าต่อสาม โอ้ดูจังหวะนี้ครับโอ้โห ดูเหลือเกินครับไก่ป่าวันนี้ครับดูครับ ดันออกครับฟันศอกขวาแข้งขวาเติมเข้าไปครับ ฟันกันยับบวกกันยับเลยครับแต่ว่ามาดูครับว่าใครจะหล่นก่อนครับ ซ้ายยาวๆปาฏิหาริย์ ดักแทงซ้ายครับ เอียบดักแทงซ้าย
ลงแล้วมาก็มันฝ่ายระเบิดนี่เลย แข็งแรงเหลือเกินนะครับ แตกซ้าย ปาลุย
เนี่ยพยายามจะตั้งรับจังหวะสองครับปาฏิหาริย์ดักแทงซ้ายครับแต่ว่า ไก่ป่าพยายามจะเดินไล่ต่อยไล่ปั้มไล่อัดไปเรื่อยครับ นี่ครับพยายามจะเดินเบียดอัดเข้ามาบางแข้งซ้าย เกี่ยวได้ก็โดนหักทิ้งลงไปครับปาฏิหาริย์
บรรยากาศแล้วฝ่ายน้ำเงินนะครับผม
โอ้เหลือเชื่อครับยกที่แล้วก็ยกนี้นี่ต่างกันลึกลับครับ ยกที่แล้วในบวกยืนบวกยืนแรกครับใครดีใครอยู่แต่ว่ายกนี้นี่ออกมา จังหวะ เป็นของไก่ป่าชัดเจนครับดูครับ
นะครับด่าน ได้แล้วฝ่ายน้ำเงิน ไม่ได้เสียด้วยนะครับผม วินาทียกที่สี่
หมดยกที่สี่ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับความระเบียบไม่ต้องพูดถึงครับอยู่ที่ไก่ป่าในได้เปรียบอยู่แปดเก้าสิบช่วงตัวเป็นอย่างน้อยแล้วครับ
ปาฏิหาริย์
รอชูมืออย่างเดียวแล้วครับ
ไก่ป่าครับผมถอยมาแล้วตอนนี้ พอวิเศษยิมนี่ก็โอ้ย โอ้ย เกมแล้วครับผม แล้ว คุณมงก็บอกดูบริหารเดิน
เนี่ยพยายามจะไล่ต่อยหมัดนะครับ
เดียวฝ่ายน้ำเงิน
บรรยากาศก็เริ่มเงียบแล้วครับ
ไม่มีปัญหาสำหรับฝ่ายแดงครับเจ้าไก่ป่าพอวิเศษยิม บริหารไม่น่าจะมาไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการควบคุมทรงตัวยาก
สิบวิสุดท้ายครับครึ่งยกหลังไม่ต้องดูแล้วครับ หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวรอการชูมืออย่างเป็นทางการครับอันนี้คือภาพที่สวยงามครับ บอกแดงมาแทนผมไม่เชื่อถ้าบอกเงินมาแทนจะเชื่ออยู่ใช่ครับแดงมาแทนจริงๆครับ
ไปที่หมด
กรรมการรวบรวมใบคะแนนครับแล้วก็ ไม่มีปัญหาครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับ กรรมการชูมือให้ไก่ป่าพอเสร็จยิมครับย้ำแค้นแล้วก็ทำแมตช์ให้กับตัวเองด้วยการชนะ ปาฏิหาริย์พอหลักบุญไปครั้งที่สามครับ